วันนี้ผมก็มีคำถามครับ เกี่ยวกับ Minecraft นะผมก็ลองนะฮะ เอา โอ้ช่างเถอะ มาลองอันนี้ก็ได้ นี่ นะฮะ ก็คือว่ามัน ช้างวะ นะ ลองดูก่อน งงมานานมาก อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆนี่นะ พอเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ถามว่าจะอัปเดตหรือเปล่า ตอนนั้นผมอัปเดตไปแล้วไม่ต้องห่วง เข้ามาดูเลย นี่เข้ามานะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย เร็วๆดิวะเดี๋ยวไอ้พวกนี้ มีปัญหาอยากถามมากเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เนี่ยฮะ Back Video Clip Direction งง เอ้ย Direction มาเถอะนะ ผมก็ไม่รู้เนี่ย ยังไง เนาะ นี่แหละครับที่ผมอยากถาม ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ